Dmolt Plus เยี่ยมนะคะ ที่แรกเอาเอาหมูออกมาจากแม่พันธุ์สองอาทิตย์เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่โตหมูแกน ไปเปิด YouTube เห็นเห็นโทรศัพท์เขาโฆษณาตัวนี้ไหมเอ๊ะลองมาดู เลยลองมาสั่งมาสองซองก่อนไหม เลยลองมาสั่งมาใช้ก่อน เออ มันโตเอาโตเอาโตเอา ก็เลยสั่งมาเรื่อยนะเออ ก็เลยสั่งมาเรื่อยๆเนี่ย จนจะถึงได้ขายแล้ว สามเดือนนี้วันที่สิบนี่เต็มสามกิโลสามเดือน มันก็ร้อยกว่ากิโลแหละ ประมาณร้อยสิบห้าหรือยี่สิบนี่แหละ มันอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าวันที่สิบนี่มันจะถึงสามเดือนเต็มไง นี่มันก็เกือบแล้วเนี่ย ถ้าร้อนๆอย่างนี้มันจะไม่กินอาหารไหมหมูน่ะหมูไม่กินอาหารเลยนะร้อนๆอ่ะ ถ้าถ้ากินตัวนี้ลงไป ผสมกับหัวอาหารน่ะหมูจะกินไม่ไม่เบื่ออาหารเลย กินอาหารตลอดเลย เพราะว่าเคยเคยเลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงหมู เจ็ดสิบกิโล เป็นไอ้นี่เป็นโรคตายหมดเลยสิบห้าตัว ตายหมดเลย ไม่ได้กินตัวนี้นะเพิ่งมาเห็นเนี่ย เพิ่งมาเห็นปีนี้ก็เลยลองใช้ดู ไม่เป็นไรเลย ไม่ป่วยไม่ไข้รักเลี้ยงง่าย ติดใจต้องใช้สั่งอยู่เรื่อยเลย เออโตเร็วเลี้ยงไม่ขาดทุนหรอกเนี่ย เลี้ยงหมูตอนนั้นสิบห้าตัวขาดทุนยับเยินเลย <laughs> เพราะตายมั่ง เป็นโรคตายขนาดได้เจ็ดสิบกิโลยังตายเลย ท้องไม่เคยเสียไม่อะไรเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยท้องเสียเลย ตั้งแต่กินตัวนี้แหละ ไม่เคยท้องเสียเลย ลองใช้ดูว่าคนอื่นเขาไม่ไม่รู้แล้วก็ลองใช้ใช้ดู เออ ก็ว่าคุ้มแหละ ว่าจะลงอีกสิบตัวเนี่ย ที่ใช้ก็ติดใจ ติดใจหมูโตเร็ว ไม่ไม่ป่วยไม่ไข้ ธรรมดาหมูเลี้ยงมามันจะป่วย มันจะไข้อยู่เรื่อยไหม เออแต่นี้ไม่มีเลย ไม่เคยฉีดยา ไม่เคยตั้งแต่เอาออกจากคอกมาเนี่ยไม่กินตัวนี้มาไม่เคยเป็นไรเลย ตลอด เลยติดใจตั้งสั่งมาเรื่อยเลย ขาขาเป็นมัดมัดใหญ่เลย ขาเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมขาเป็นปั้นปั้นเลย เออติดใจตรงนี้ พอเราไปขายเขาก็ชอบตัวนี้ไหมตัวใหญ่ๆ ถ้าผอมๆไม่แข็งเขาก็ไม่เอาแล้ว เขาก็ว่าหมูมันสมบูรณ์ อยากให้ใช้ อยากให้คนอื่นใช้มั่ง เห็นเราใช้ดีก็อยากให้คนอื่นใช้ ที่แรกก็สั่งสองถุง เดี๋ยวนี้ก็สั่งสั่งเรื่อยๆแหละ อืมเพราะว่ามีหมูเลี้ยงก็สั่งมาเลี้ยงประจำอยู่ ก็เลยสั่งตัวนี้ใช้ดีจริงๆ อยากเซิร์ชพี่น้อง มาใส่ยี่ห้อนี่ดีหม้อใส่ดีหลี หมูกะใหญ่เร็วบ่เป็นโรคเป็นภัย เออ โตมือโตวัน อืมสามเดือนได้ร้อยกว่าโลรับประกันซูโต้ได้เลย Dmolt Plus เยี่ยมนะคะ